สวัสดีครับผม <coughs> มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หุ้นฮานอยรวมครับผม กับหุ้นลาวสตาร์นะครับ ของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดนะครับผมของวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นวันเริ่มต้นแห่งเดือนเมษายนนะครับ ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับ เป็นใกล้วันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนก่อนครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราช และแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราชในทางช่องทาง YouTube นะครับผมช่องทางเดียว ขอทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูผลตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผมเลขนาคราช ฮานอยรวมวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ห้ากับหกครับผม ตัววินครับผมเจ็ดแปด ศูนย์เก้า นะครับ ผลครับผมเฉพาะกิจผลที่ออกสามเก้าแปดเจ็ดหกครับผม ครับผมก็มาเข้าตัวเจาะนะครับผมแปดเก้านะครับ มาเข้าตัวเจาะหกเจ็ดครับผมดีใจด้วยนะครับผม ก็เข้าตัวรูดไปนะครับตัวรูดหก ล่างครับ ก็สามเด้งนะครับสามเด้ง มาดูต่อเลยครับผมกาชาดผลที่ออกสี่ศูนย์เก้าสามสาม ผลที่ออกนะครับสี่ศูนย์เก้าสามสามก็มาเข้าศูนย์เก้าบนนะครับ ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี ครับ พิเศษครับผมพิเศษผลที่ออกห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็มาเข้าตัวเจาะครับผมเจ็ดศูนย์นะครับผม ดีใจด้วยนะครับผม ปกติครับผลที่ออกเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด ก็มาเข้าตัวเจาะศูนย์เก้านะครับ ดีใจด้วยครับผม ก็มาลุ้นกันว่านะครับตัววิ่งลูดห้าจะมาไหมครับก็มา ดูผลของ วี ไอ พี ครับ วี พี ผลที่ออกห้าห้าสามหกห้า ก็มาตามนัดครับผม ห้ามาทั้งบนทั้งล่าง นะครับหกก็มานะครับ ได้สามเด้ง สามเด้งพร้อมกับตัว ตัวเจาะสี่เด้งนะครับห้าเด้งนะครับ วี พี ห้าเด้ง ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาดูผลลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์เลขนาคราชวาง รูดบนล่างไว้ที่ศูนย์กับเก้า ตัวประกบหนึ่ง สอง สาม มาดูผลกันเลยครับ ผลที่ออกแปด สาม ห้า สอง ห้า เข้าสองล่างครับ เข้าสามบนครับผม ก็ยังเข้าดีอยู่นะครับผมทั้งฮานอยรวม ลาวสตาร์นะครับ มาตามต่อครับผมมาดูของวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ห้ากับหกนะครับฮานอยรวม ตัววินศูนย์ สอง หนึ่ง สามครับ ตัวเจาะก็ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก หกศูนย์ หกสอง หกหนึ่ง หกสาม หนึ่งสาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สองหนึ่ง สองสามครับ ลาวสตาร์ครับเลขขนาดวางรูดบนล่างไว้ที่แปดกับห้า วินครับผมเก้าศูนย์เจ็ด เจาะไปที่แปดห้า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เอฟ ซี นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม นำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นได้เลยนะครับผมมั่นใจแล้วค่อยนำไปลงทุนนะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ